อ่าเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ อ่า อ่าพศนี้ปีนี้ก็เป็นปีแห่งยุคทองของ อ่าเหล่าบรรดาร้านขายต้นไม้ทั้งหลายนักเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายนะจ๊ะ อ่าตอนนี้โกยได้รีบโกยนะจ๊ะ อ่าเป็น เป็นยุคทองละ มีต้นไม้มงคลไม้ด่างไม้ประดับอะไรขายได้หมดนะจ๊ะช่วงเนี้ย เพาะไว้เถอะจ้ะ เพาะไว้เลยไม่พอขายนะจ๊ะ นี่ก็ต้อง ทั้งเพาะเองแล้วก็วิ่งหาไม้ส่ง ขายดีมากช่วงนี้นะจ๊ะ โดยเฉพาะฝนเริ่มตกมานี่ ขายได้เรื่อยๆบางทีก็ขายทางออนไลน์นะจ๊ะ ขายดิบขายดี ทั้งพวกไม้ด่างไม้มงคล อันนี้ก็ไม้มงคลนะจ๊ะถุงเงินถุงทอง รีบๆเพาะกันนะจ๊ะต้นไม้ยุคนี้เป็นยุคทองของต้นไม้ไม้ใบนะจ๊ะ ไม้ใบไม้ดอกต้นไม้ช่วงนี้ขายดิบขายดี พ่อค้าแม่ค้ารับเงิน กระเป๋าตุงกันเป็นแถว นะจ๊ะ โดยเฉพาะใครที่มีต้นไม้แปลกๆอันนี้ก็คือ พัด พัดโบกลิ้วทองนะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ ใบเขาจะเป็นริ้วๆทองนะจ๊ะ พวกบอนต่างๆนะจ๊ะ พวกบอนต่างๆก็เพาะไม่พอขาย <coughs> ว่านไม้มงคลต่างๆ อันนี้ว่านพญาจงอางนะจ๊ะ เพาะอะไรขึ้นมาได้ขายหมดอะจ๊ะช่วงนี้นะ อันนี้ฟิโล หูช้าง มอนสเตอร่าใจแอนนี่ก็ขายดิบขายดีนะจ๊ะ เอื้องด่าง อันนี้พวกเป็นพวกไม้ใบนะจ๊ะพวกไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคล โดยเฉพาะไม้ด่างนี่ขายดิบขายดี ช่วยกันเพาะออกมาขายนะจ๊ะตลาดมีความต้องการสูง โดยเฉพาะไม้ด่างนี่โอ้โหสุดยอดลูกค้าทักมาถามทุกวันนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่มีนะจ๊ะก็ รีบหามาสะสม หรือใครอยู่ว่างๆ ต้องการที่จะสร้างอาชีพนะจ๊ะ ตอนนี้ ไม้ใบไม้ด่างกำลังมาแรงนะจ๊ะไม้มงคล พวกออมเงินออมทอง เงินไหลมาพวกนี้ขายได้หมดจ้ะ เพาะแล้วก็โพสต์ขายในออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก ก็ได้นะจ๊ะ เป็นช่องทาง ทำมาหากินแต่อีกช่องทางหนึ่งที่รายได้งามนะจ๊ะ พวกเอ่อหนวดปลาดุกด่างพวก พวกอโกนิมานะจ๊ะ บัลลังก์เงิน หนวดปลาหมึกด่าง พวกนี้เศรษฐีเรือนทอง ขายได้หมดจะยุคนี้เป็นยุคแห่งไม้ใบนะจ๊ะอันนี้เทพนิมิตต้นเล็กอยู่นะจ๊ะ เทพนิมิตต้นเล็กอยู่เออโดยเฉพาะพวกว่านนะจ๊ะ อาว่านพวกนี้ก็ขายได้นะมหาโชคแล้วก็ ว่านนางคุ้ม ถุงเงินถุงทองอันนี้ก็ ลิ้นมังกรที่ออก ออกจะด่างลิ้นลิ้นมังกรอ่ะขัดเงินนะจ๊ะ อันนี้ก็หงสาวดี หงสาวดีด่างนะมีหลายต้น เนี่ย ลายเขาจะ ออกมาอย่างนี้โดยเฉพาะด่างนี่ก็ ราคาเพิ่มขึ้นอีกนะ อันนี้พุทธรักษาใบด่างนะ เพาะไว้เถอะนะจ๊ะ อ่า พืชสมุนไพรก็เหมือนกัน นะจ๊ะอะไรพุทธด่างก็ขายดีนะจ๊ะพุทธด่าง นี่ลูกค้าก็มา รับไปทุกวัน บางคนก็มาซื้อถึงบ้านเลย อันนี้นะจ๊ะ พุทธช่อนด่าง ก็หวังว่าคลิปนี้นะจ๊ะ คงจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะจ๊ะ แนะนำวิธีการหาเงิน ในยุคโควิดนะจ๊ะอยู่บ้าน อยู่บ้านยังไงให้มีรายได้นะจ๊ะ ก็เพาะต้นไม้ไม้ กระแสไม้ใบไม้ด่างกำลังมาแรงไม้มงคลนะจ๊ะ เพาะไว้เถอะ ขายได้อยู่แล้วนะจ๊ะ โพสต์ขายเลย ทาง เฟซบุ๊ก ทาง โซเชียลนะจ๊ะ ตอนนี้ ขายได้หมดเลย โดยเฉพาะไม้ด่างนะ โอเคจ้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะจ๊ะ หารายได้ ช่วงกักตัวอยู่บ้านยุคโควิดอันตรายนะจ๊ะออกข้างนอกแล้วก็มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หารายได้โดยการเพาะต้นไม้ขายนะจ๊ะโดยการเพาะต้นไม้ขาย โอเคจ้ะฝากติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า